สบายดีทุกคนมื้อนี้ เฮาสิไป บ้านอ้ายนะอ้ายมาหับ บ่าวไก่บ้านนาเพิ่นนั่นแหละมาหับ
มื้อนี้มาหับเอาอันเด็กไปไถนา
ใกล้สิฮอดยามไถนาแล้วก็แนวนี้แหละสิมาหาดอกมาหาแล้วก็เฮ็ดติแบบชวน ไปเฮ็ด อันนั้นอันนี้อยู่บ้านเพิ่นที่จริงน่ะอยากให้เฮาไปไถนาแหละ อันนี้ก็สิเอา ปลาแดกให้ บ่าวไก่ เพิ่นว่าแถวบ้านก็ บ่ค่อยมีบ่หรือแนวใด
ป้าน่ะหลายอยู่
บ่ อืม
หากแต่ว่าเขาบ่ค่อยเฮ็ดปลาแดก
เขาเฮ็ดบ่เป็นบ่
จักแนวใดล่ะ จัก แบบว่ามันบ่คือทางบ้านเฮาได้ไหม
มันมีแต่ปลาตัวใหญ่บ่จ๊ะ
บอกเขาเด้อ
เออปลาปลาตัวใหญ่โลดจนหลายเลยเขาอัน มีแต่กินโลดนะว่าอะไรกะ
แต่บ่เฮ็ดปลาแดกนะ
เออแบบบ่ได้ค่อยเฮ็ดปลาแดก
เฮ็ดปลาแดกนะมันก็ได้กินดนอืม
โอ้เมื่อใส่แกงหน่อไม้ เฮ็ดแกงหน่อไม้กินอยู่แต่บ้าน
นี่ เป็นได้ตักปลาแดกกับตาบ่เห็นหงคักละอายุเพิ่นหกสิบกว่าแล้ว
ยังงามอยู่
อืม จักแหละ ก็บ่แล้วแหละมันบ่แซ่บได้
เออ
ปลาแดกในคนลาวสุดๆแหละปลาแดกข้าวเหนียวได้ อืมของคนลาวโลดแหละนี่
แม่นแหละ ของแสบเนาะ
อืมเพิ่นจันกับเพิ่นจันกระปุกปลาแดกเพิ่นเหีย
กูจะไปเมืองชน
โอ้มัดอย่างดีแล้วนี่
อืม
อืม
อันปลาแดกเกียนี่บ่ได้แล้ว
เอาบัดนี้ก็สิได้ออกเดินทาง เดี๋ยวไปฮอดสิถ่ายแบบว่า ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะ
ผิดทาง
เออเด้อ เบิกไผลงเด้อ
อ่า
บ่ทางไป จนอันน่ะขนาดฝนบ่ตก หลายมื้อแล้วได้เนาะ
หลายมื้อแล้วฝนบ่ตกน่ะ
จุดได้ลง
ยากแล้วครับ
ฟ้าทาง
เอาไปทางนี้ก็บ่ได้ ทางนี้แต่นี้ต่อไปน่ะดีหมด
อืม ดีไปเมื่อแล้ว
ดีไปหมด
เหลือ
แล้วแต่ทางที่บ่ดี
เหลือแต่ เหลือแต่ทางแบบนี้ ทางไปบ้านบ่าวไก่
แล้วมันเป็นตะลุกคักแท้
<laughs> ก็เลยว่ามันน่ะนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าสภาพ อ๋อเธอโอ้ อ๋อเขาเที่ยวเขาเที่ยวทางใดเนาะเว้นเขาโค้งเขาพี่ประจักษ์ ทางเขา
เดี๋ยวไปเนี่ย บ่าวไก่แล้วสิ แหวไปเกลือเป็ดเกลือไก่ อันนี้เป็นทางไปบ้านไปบ้านห้วยเดือวะ
อ่าทางเข้าบ้านห้วยเดือ
ทางเข้าบ้านห้วยเดือ บ้านบ่าวไก่เพิ่นนั่นแหละ
นี่ก็
เป็นทางเส้นหลักได้บ่แม่นว่าเส้น เป็นทางลัดทางหยังได้นี่
ลักเลยนี่
เออ
ทางทางดีทางดี
<laughs> ทางดีบ่ ทางไปบ้านบ่
อ่า
อันนี้เป็น
ทางไปบ้านอยู่บ่
อันนี้สิเป็นอิหยัง
ให้กัน
เป็นไร่
โอ้โถ
<laughs>
ลงไปล้างอยู่ก้นห้วยไปแล้ว
ก้นห้วย
อยู่น้ำมีน้ำอยู่หลุม
สวนมันต้นอยู่บ่เนี่ย
อ่า
เออ
แม่นมันเลยตอนนี้ ลงไปหอดหลุม
โอ้ มัน
เขต เขตนี่ฮะบ่ได้ดุดเด้อนี่
อืม
เขตนี่ฮะอันทางเอาหรือว่าจ้างคนทาง แต่ว่าพังผู้นาจ้างดุด อยู่พุ่น
จ้างรถ
เออ นี่ก็มักทงมักถั่วหยังก็มี
ปลูกมะถั่วอีก
ครบครบมันเลย
มะถั่วธรรมชาติ
อยู่ในไร่นี่มีทั้งมัก
อยู่
มักถั่วมักอึมัก ข้าวโพดสาลี่มีหมด แตง มักแตงโมนี่กินได้อยู่สี่ห้าคนนะลูกใหญ่ๆนะ
ลูกใหญ่ๆ
เรื่องมาเป็นเทิงเบิ่งน่ะ มันกินเต็มมันกินนั่นเลย เพราะว่ากลางคืนนี่ ไก่เนี่ยมันอิ่มตลอดเพราะว่ามีไฟโซลาร์เซลล์ พวกแมงเม่ามันยังหลาย
อืม
กลางคืนมันมีไฟอันนี้มันแมงเม่ามาตอม แมงเม่าแมงไหม้ยังนะ ต้องเชิญนะ
อืม
นี่คืออันประตูทางเข้าเพิ่น ที่เขาได้นี่ประจำเนาะ
เอาหลังจากที่เกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็ สิเข้าในบ้าน เราสิพาเขาไปเบิ่งบ้านเพิ่นนะ <laughs> หมูน้อย
ตำกับหนู
อันนี้สิเป็นหยังเป็นวัดบ่ วัดเด้อทุกคน ตั้งแต่เข้ามาบ้านนี่ก็ หาก็เห็นสองคนนี่แหละ จักคนไปไสหมด
ช่วงนี้คนเขาลงไร่ลงนาหมด
โอ้ลงไร่ลงนาเพิ่นว่า
ไม่ละ
<laughs> ต้มหยังอันนี้
ต้มบอน
ต้มบอน
เออต้มบอนเขาไก่
อืม
ดำหน้าบ่
ดำแล้วอยู่ บ่อยู่บ้านเขาหากับไถนา
อ่ะเป็นครับ เป็นครับ
มาแต่ไสได้นะ ฮะ
อาหน้า
มาแต่นา ไปเป็นหยังอยู่นะ
อาหน้า
คือมีขี้ต้มมีหยังโลกะบ่ ลูกลูกเบาไก่
มันมืดละ มันมืดละ
จ้าง
จ้างอะไรผมมีเงินไหนได้เลย เอามากู้นะกว่า เอาไปยืมนะ
น้องมาดำหน้าช้อยบ่
เออ
บ่อยากมาก็ดึงให้มา
มีผู้ดึงน้อยมีเยอะมากสิ
เอา
ดึงก็มีมากมีใจ
บ่แม่แบบ ทั่วเข้ามาว่า ที่ชื่ออัน ที่ชื่อนั่นที่ชื่อนี่ให้เข้ากับมาละ
<laughs>
รอเอา
หล่อให้มาดำนาซอยบ่
เอาไว้ก็ได้เอาไว้
แล้วก็
ไปไป ไปนะบ่
เอาไปใส่นะ โลกะ ไปใส่ก็
เป็นโอกาสนะ
<laughs> โอ้ย
แซ่บขนาดทุกคน ตาเขามาเด้อ คือบอกให้มันสุกกว่านี้อีกจะเป็นปลานะ
มาเขาบอกนั่นมาแก้ นะบอกไอ้เท่าแล้ว
แซ่บบ่เก่า
ด้วงกับทองกันมือมันก็ยังมาว่ะ
ฮะ แซ่บบ่
เอามาแต่คืนนี้ผัดนี้มาตัว บ่บอกเอาสองสามมื้อยังมาว่ะ
เอาเนาะทุกคนมื้อนี้ สิมา ลกกา เพื่อเพิ่นสิได้มัดหนึ่งฮะ
ได้ไล่แล้วดึงมานี่
ดึงที่เลย
เดี๋ยว
นะมั้ง
เออ
เด้ฉันเดียวก็กล้าอยู่คนที่
ฮะ
นี่
เดียวละ
แล้วก็เตะนี่
คือเตกาของอีโลนกะเป๊ะนี่สอนเดียวอยู่ ตี
ไอ้บ่ ไอ้บ่
อ่ะง่ายสินะ
เชื่อ ง่าย เตกาของอีโลน
เตะหลอนไล่กันอย่ามันตาย